นายสุเทพเทือกสุบรรณพร้อมสมาชิกพรรค 8 คน ประกาศลาออกจากการเป็นสสแล้ว ส่วนแนวทางการเมืองต่อจากนี้ไปจะเป็นเช่นไร เราจะไปติดตามรายงานสดจากคุณมนตรีอุดมพงศ์รอรายงานอยู่ค่ะ คุณมนตรีคะ
ครับคุณธนสรครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานายสุเทพเทือกสุบรรณแกนนำเพิ่งประกาศบนเวทีว่ามีสสลาออกรวมทั้งตัวคุณสุเทพเองด้วย9คนนอกจากนี้ยังกำหนดมาตรการในการกดดันรัฐบาลทั้งหมด4มาตราครับ มาตรการที่นายสุเทพระบุว่าจะนำมากดดันในระหว่างการต่อสู้แบบอารยะขัดขืนคือให้ทุกกิจการร้านค้าและสถาบันการศึกษาหยุดงานหยุดเรียนทั่วประเทศในระหว่างวันที่ 13 ถึง 15 นี้ซึ่งจะต่อเนื่องไปถึงเสาร์และอาทิตย์โดยคาดหวังว่าจะมีผู้มาชุมนุมมากขึ้นมาตรการที่2จะขอให้นักธุรกิจห้างร้านบริษัทชะลอการชำระภาษีเพื่อกดดันไม่ให้มีเงินเข้ารัฐ มาตรการที่3จะขอให้ติดธงชาติไทยทุกแห่งและมีนกหวีดประจำตัวโดยมาตรการสุดท้ายคือกดดันให้เป่านกหวีดเมื่อพบนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีในคณะรัฐบาล นายสุเทพยังได้ประกาศลาออกจากสสพร้อมสสในพรรคอีกรวมทั้งหมด9คนประกอบด้วยนายถาวรเสเนียมสสสงขลานายสาธิตวงศ์หนองเตยสสจังหวัดตรังนายอิสระสมชัยสสบัญชีรายชื่อนายวิทยาแก้วพระใดสสนครศรีธรรมราชนายจุมพลจุลสายสสชุมพรนายพุทธิพงศ์ปุณกันสสกรุงเทพนายเอกนัฏพร้อมพันธ์สสกรุงเทพและนายณัฐพลทิพย์สุวรรณสสกรุงเทพครับส่วนเวทีในขณะนี้ก็ยังคงมีนักวิชาการรวมทั้งมีตัวแทนภาคประชาชนขึ้นแสดงความเห็นต่อการคัดค้านร่างพรบนี้มาติดตามบรรยากาศอีกครั้งในช่วงข่าวสามมิติครับคุณธนสรครับ
ค่ะขอบคุณคุณมนตรีค่ะ ส่วนทางบ้านชาวบ้านหนองเม็กศรีสะเกษนะคะ บางส่วนอพยพมาอาศัยที่วัดสิริวราวาสเพราะไม่เข้าใจคำตัดสินของศาลโลก ล่าสุดผู้ว่านำคำชี้แจงของนายกรัฐมนตรีแจ้งให้ทราบ ด้านทีวีกัมพูชารายงาน ปฏิกิริยาชาวกัมพูชาส่วนใหญ่พอใจในการตัดสิน และคลายความวิตกกังวลเรื่องของการค้าชายแดน
สนับสนุนโดยยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์ 777 ตราหมอเสง